สวัสดีครับ วันนี้มาเบิ่งเหลืองหางขาวสีหวานๆหนึ่งตัว สีหวานๆ หางขาวมี หาง ขาวมาแต่เด็กเลย สีหวานๆ โทนสีประมาณนี้ ออกเหลืองอ่อนๆ ยืนหล่อนะ ไก่ 3 เดือนกว่า 3 เดือนกว่านี่ ปากแข็งสะอาด ไข่สีอ่อนๆครับ จะไปยัง จะไปยัง ผอมมีนะครับ อกยังคมอยู่ ใครอยากเอาไปขุน ไปทำพ่อพันธุ์ได้ ตัวนี้ ออกงานอาจจะไม่ได้นะครับ เพราะว่ามีแต่มันเป็นรอย มันจิกกันตั้งแต่เด็ก เกือบไม่รอดนะ ถ้าแยกออกไม่ทันนี่คือเรียบร้อยเหมือนกัน รอย จะนอนแล้ว <laughs> โดนสะกดจิตเข้าไปจะนอนแล้ว ไปที่ละไป ไป ปีกขาวดีตัวนี้ ใครชอบขาวเยอะๆ สีหวานๆ ห้าพระองค์ครบ ชัดเจนเลย ต้องไปลุ้นตอนโตอีกทีครับ ว่าจะออกมายังไง ปากนี่สวยเลยนะครับ ขาวสะอาด นี่เห็นร่องน้ำตั้งแต่เด็กแล้วนี่ นิ้วไม่งอนะ ยังผอม ไปได้ ไปได้ ไป ไปจีละ ปึ๊บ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  มันไม่ยอมไปเลย จะนอน <laughs> ที่นอนนี่แล้วบัดนี้ เอา ไป พาไปส่ง หมอเลยครับ บ่ลงเลยครับ อยู่ในแขน ไป ขาวชีก็มี มาลงเลยครับ น้อยปันนกเกี่ยวเลย ไม่ยอมลงนะครับ เชื่องมากตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นพี่ๆ รุ่นพี่ๆ ไม่ยอมลงนะ กินลำครับตัวนี้ อันนี้ก็จะสีออกเข้มๆ นี่ อันนี้ถือว่าโทนเข้มเลย อันนี้จะเป็นโทนอ่อน แล้วก็จะมีอ่อนกว่านี้ก็จะเป็นดอกหมาก อันนั้นก็จะกลางๆสีส้มๆ ตัวนั้น แต่ตัวนี้สีเข้มเลย ไก่ลายก็มีครับอันนี้จะเป็นพวก ลายไก่ลาย ช่วงนี้หน้าฝนครับ ดูแลยากไหม ไม่ไปไหนนะครับนี่ ไปที่นะ จะนอน <laughs> เกาะนอนอยู่บนแขนนี่ ไม่ยอมลง ผมไม่ได้อัดอาหารเยอะครับ เลี้ยงเนี่ยกินลำพวกอะไรนี่เนี่ย ตัวนี้ก็สีสวยนะครับ สีสวย ตัวนั้นก็เป็นตำหนิอกคด ใครอยากเอาไปทำพ่อไก่บ้านก็ได้นี่โครงสร้างดีตัวนี้ ไก่จังหวัดอุบลนะครับ สนใจอยากเข้ามาเยี่ยมชมได้ ไป ไปไป ไม่ยอมไปเลยครับ ไป ไปกับพี่หน่อย <laughs> เล่นหน่อยไม่ได้นะ เชื่องตัวนี้ รักษาเอาเนี่ยเกือบไม่รอด เป็นรอยแผลเป็น ไป ไปนี่นะ เดี๋ยวจะจับเล่นไหมไปไปเลย <laughs> มันไปไหนเลยครับตัวนี้ เพราะว่ามันป่วยตอนเด็กมันจับเลยได้จับบ่อยได้เล่นบ่อยเลยไม่ไปไหน เชื่องตัวนี้เชื่อง นั่นอีกสองตัวรุ่นๆ ก็จะเป็นหนุ่มๆรุ่นนี้ก็จะโตขึ้นมาอีก ก็5 เดือนกว่า คนหลอด มีไก่ลายอีก นี่มีเทาทองตัวนึงนี่ เทาทองครับ เทาทองก็มีนะ เทาทอง ขาวชี ขาวชีมี อันนี้เป็นแม่พันธุ์เหลืองหางขาว พื้นดำ หน้าโพงชัดเจนตัวนี้ นี่ขาวชี ไก่ที่เหลือๆ อยู่นี้ส่วนมากจะมีตำหนิครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยได้ดูแลตั้งแต่เด็ก ก็ฝากติดตามช่องไม้น้ำด้วยครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ